สวัสดีครับ อยู่กับผม hearGow และ Carano Chess episode ห้า วันนี้เราจะมาบอกเคล็ดลับของ Chess Spirit ว่านอกจากความน่ารักของมันแล้ว พอเข้าไปอยู่ในเกมแล้วเนี่ย เขามีหน้าที่อะไรอีกบ้าง ไปดูกันเลย การอัพเลเวล Chess Spirit ภายในเกม สามารถทำได้โดยการกดปุ่ม อี เอ็กซ์ พี ที่มุมซ้ายล่าง โดยใช้ สี่ ทองเพื่อแลกกับ สี่ อี เอ็กซ์ พี และการอัพเลเวลของ Chess Spirit นั้นมีประโยชน์หลักๆอยู่ สอง อย่างด้วยกัน อย่างแรกคือการเพิ่มจำนวนฮีโร่ที่สามารถวางบนกระดานพร้อมกันได้สูงสุด เพื่อเพิ่มทั้งความได้เปรียบด้านจำนวน และเพิ่มพื้นที่ในการผสมผสานคอมโบฮีโร่ต่างๆได้มากขึ้นด้วย และอย่างที่ สอง ยิ่ง Chess Spirit Level สูงขึ้น โอกาสที่ฮีโร่ระดับสูงจะถูกสุ่มออกจากร้านค้าก็จะสูงขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน ซึ่งตัวเลขโอกาสต่างๆโดยละเอียดนั้น เราจะเห็นได้จากตารางนี้เลยฮะ และจากตารางจะเห็นได้ว่าตอนเพิ่งเริ่มเกมที่เลเวลสาม ร้านค้าจะมีโอกาสสุ่มฮีโร่ระดับหนึ่งสูงกว่าระดับอื่นๆอย่างมาก และระดับสูงสุดที่จะมีโอกาสให้เราได้เลือกซื้อ จะเป็นได้ถึงแค่ระดับ สาม เท่านั้น แต่ยิ่งเพิ่มเลเวลของ Chess Spirit มากขึ้น โอกาสที่จะได้ฮีโร่ระดับต่างๆ ก็จะเปลี่ยนไป โดยเน้นไปที่ตัวระดับสูงขึ้น และถึงแม้ฮีโร่ระดับ ห้า จะสามารถถูกสุ่มออกมาได้ตั้งแต่เลเวลหก แต่โอกาสจะเพิ่มขึ้นอย่างมาก ยิ่งเราอยู่ในเลเวลที่สูงขึ้นไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการใช้ตัวฮีโร่ระดับ ห้า ดาวแบบชัวร์ๆ การเน้นอัพเลเวลตัวน้อง Chess Spirit ให้ถึงเลเวลแปดก่อน อาจจะคุ้มค่ากว่าการฝืนสุ่มโอกาสแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ในตอนเลเวลหกครับ แต่ถ้าอัพเลเวลตัว Chess Spirit เยอะเกินไป อาจทำให้มีเงินซื้อฮีโร่น้อยลง และอย่างที่ได้เห็นกันไปแล้วนะฮะ นอกจากตัว Chess Spirit เนี่ยจะน่ารักแล้ว ก็ยังมีประโยชน์และสามารถทำให้เราชนะได้อีกด้วย ถ้าอย่างนั้นแล้วทุกคนอย่าลืมพาน้อง Chess Spirit ของคุณไปโลดแล่นในโหมดใหม่ Carano Chess เกมแห่งจ้าวกลยุทธ์กันเยอะๆนะครับ แล้วเจอกันในเกมครับผม